ดีครับสวัสดีครับ คุณนี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
กับผมนะครับ
ชื่อ
ชื่อวัฒนชัยเทียนทองของพี่แป๊ะนะครับ ชื่อพี่แป๊ะครับ
ครับชื่อคุณแป๊ะนะ
ครับ
ส่วนพี่สาวคนสวย
ชื่อมาริวันนวลฝ้ายค่ะ ชื่อเล่นชื่ออวบนะคะเป็น
ครับ เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ให้กับคุณแป๊ะ
ปรึกษา
ครับผม
คุณแป๊ะก่อนอื่นเลยครับก็ว่ากันด้วยเรื่องคุณแป๊ะนี่ปลูกทุเรียนพันธุ์
พันหมอนทองครับ
หมอนทองนะครับมีตรงนี้มีทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณ 30 ต้นครับ 1 ไร่ครับผม
ประมาณ 30ต้นเป็นพันธุ์หมอนทอง
ครับผม
เบื้องต้นเลยคุณแป๊ะได้มีโอกาสรู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์หรือสามเกลอเวิลด์แพลนท์ตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ได้จากความรู้จากของพี่อึ่งกับเจ๊หนึ่งนะครับ ผมมาแนะนำครับ
อ๋อพี่อึ่งกับเจ๊ดึงนี่อ๋อคนในพื้นที่
ครับผม
อ๋อมาแนะนำให้คุณแป๊ะรู้จัก
ครับผม
เขามาแนะนำแบบไหน
พี่เขาเคยลองใช้ก่อนครับ พอเขาใช้ได้ดีเขาก็เลยมาแนะนำให้ลองใช้ดูเปิดใจใช้ดูครับ
แล้วเราใช้ตามกันเลยไหมลองเลยไหม
ลองเลยครับผม
ลองเลย
เพราะว่าที่สวนเขาเคยลองมาแล้ว ผมก็เลยเชื่อใจลองเลยครับ
อ๋อเพราะสวนเขาลองใช้มาแล้ว
ใช่ครับ
ตอนที่เราตัดสินใจใช้เนื่องด้วยอะไรครับสภาพต้นเรามันเป็นยังไงเหรอ
ลักษณะของต้นที่สวนนะครับ จะเป็นต้นที่มีอายุ และจะมีต้นที่โทรมมากนะครับ เป็นไฟทอปธอร่านะครับ พอมาใช้นี่คือต้นมันจะพัฒนาดีขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิมครับผม
สวนเราเนี่ย30ต้นเนี่ยอายุมันแตกต่างกันเยอะใช่ไหมทุเรียน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มีประเภทที่มีปัญหาเรื่องไฟทอปธอร่า
ครับ
ทีนี้ก็เลยได้ลองใช้พอลองใช้แล้วเป็นยังไงครับตั้งแต่เริ่มใช้
มันเริ่มเห็นผลในการพัฒนาขึ้น ต้นจะสวยขึ้นครับ ต้นที่เป็นท็อปทอร่าขั้นแรกๆก็คือจะหายครับ จะมีต้นหนึ่งที่หายเพราะว่าเอายาไปราดโคนที่โคนครับผม
เอาคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยผสมกันแล้วก็ไปราดที่โคนเลย
ครับ ครับผม
เยอะไหมเป็นหลายต้นไหม
เป็นหลายต้นแต่ว่าต้นที่ราดทันอ่ะคือเหลือครับ แต่ว่าต้นที่ราดไม่ทันก็คือตายเลยครับ
อ๋อ
พอมารู้นี่เวิลด์แพลนท์ก็เลยใช้
ปีที่แล้วนี่ช่วงประมาณสักเดือนไหนที่ได้เริ่มเลย
ที่เอามาราดก็คือเริ่มทำใบตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นมาเลยครับ
อ๋อสิงหาเป็นต้นมา
ครับ
แล้วคุณแป๊ะได้เจอกับนวัตกรรมใหม่หรือสูตรใหม่ของเราเนี่ยกรดอะมิโนเวิลด์แพลนท์กับไคโตซานเวิลด์แพลนท์เนี่ย
ครับ
ได้เจอสูตรใหม่เมื่อตอนช่วงเดือนไหน
ช่วงเดือนตุลานี่ครับ แต่ว่า
ก็
ตอนนั้นจะเป็นไคโตซานที่เป็นขวด ก็เลยเริ่มเอามาใช้ก่อน
ครับครับ
พอเรามาเปลี่ยนก็คือใช้เต็มตัวเลยครับผม
พอใช้เป็นคู่นี้เป็นผง
ครับ เป็นสอง
สูตรใหม่
ครับ
ใช้ง่ายละลายไวเนี่ย
ครับ
ก็ได้ใช้เลยช่วงประมาณเดือนตุลากันยาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้แสดงว่าไวได้ไวเนาะ
ครับ
โอ้นี่ก็ประมาณ 8-9 เดือนที่ผ่านมา
ใช่ครับผม
โอ้แล้วหลังจากใช้แล้วเยอะไหมแบบคือใช้เวลาเยอะไหมที่เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรแบบไหนลองบอกหน่อยครับ
พอเอามาใช้ ฉีดทุก 5 วันก่อนครับ
ฉีดทุก5 วันนะ
ใช่ครับ พอฉีดทุก 5 วัน 3 ครั้งก็จะครบรอบของใบพอดี ใบมันก็จะฟื้นขึ้นเรื่อยๆครับ ประมาณไม่เกินถึง 1 เดือนก็คือจะเห็นผลทันทีครับ
โอ้ไม่เกิน1 เดือนเลยหลังจากใช้สูตรใหม่เราเนี่ย
ครับผม ครับ
ชัดเจนเลย
ครับผม
อ๋อ ก็ยังฉีดพ่นมาต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆปีที่แล้วแปลงเนี้ยได้ผลผลิตไปขนาดไหนครับ
ใช่ครับฉีดมาเรื่อยๆครับผม ปีที่แล้วคือได้ทั้งหมดคือ600กว่ากิโลกรัมครับ
600 กว่ากิโล
เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ของเวอร์แพน
เพิ่งมาใช้ตอนที่เก็บผลผลิตแล้ว
ครับ
แล้วพอมาปีนี้เป็นยังไงครับผลผลิตที่เห็นอยู่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
เพิ่มจากที่600กิโลเนี่ยน่าจะเป็นเท่าตัวหนึ่งครับผมที่มองดูจากน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ตันน่าจะได้ครับ
2-3 ตันเลยนะ
น่าจะได้ถึง 2,000 กว่าโลครับน่าจะได้
น่าจะได้ถึง 2,000 กว่าโลนะจากปีที่แล้ว600 กิโลนะครับ
ครับผม
ทุนที่ใช้ไปในสำหรับปีนี้ใช้ไปขนาดไหน
ต้นทุนน้อยลงครับ
น้อยลงด้วย
ครับผมเพราะว่าลดต้นทุนด้วยครับผมยาพวกยาหนอนยาลาเราก็ยังใช้น้อยลงแต่ว่า
ใช้น้อยลง
พวกเวอร์แพนเราก็ใช้รอบการฉีดการอะไรใช้ น้อยลงแต่ว่าคือพวกเคมีเราลดลงครับผม
ลดพวกเคมีลง
ครับผม
ลดเคมีลงนี่ก็ถือว่าประหยัดไปเยอะแล้วนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ผลผลิตกลับได้ มากขึ้นกว่าเดิม
ครับผม
กี่บาททุนประมาณได้ไหม
ประมาณยังไม่ถึง 40,000 ครับตอนนี้
ตอนนี้ทุนที่ใช้ไปยังไม่ถึง 40,000ทุกอย่างเลยนะทุกอย่างทุกชนิดเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไม่ถึง 40,000 แล้วตอนนี้คาดว่าน่าจะได้2 ตัน
ครับ
โอ้โหชื่นใจไหมอย่างเงี้ยโอเคไหม
ก็เห็นชื่นใจครับผม ที่มองดูลูกแล้วมันต้นแล้วมันให้ลูกเยอะขึ้นกว่าเดิมก็ดีใจแล้วครับผม ต้นมันสมบูรณ์ขึ้นใบมันสมบูรณ์ขึ้นครับ
นี่ ครับสิ่งสำคัญคือถึงจะมีลูกถึงจะลูกจะเยอะขึ้นหรือผลผลิตมากขึ้นแต่ต้นก็ไม่โทรม
ใช่ครับ
ต้นก็ยังสดใสใบก็ยังเขียวเข้มอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะครับเราเชื่อไหมว่ามันเป็นผลพวงของสามเกลอเวิลด์แพลนท์เราเชื่อ
เชื่อมากเลยครับเพราะว่าที่สวนนี่คือจะไม่ได้ผสมสูตรของอย่างอื่นก็คือใช้เวอร์แพนตลอดเลยครับผม
นะฮะนี่คือความชัดเจนนะครับว่าเกษตรกรที่ตัดสินใจได้ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ของเรานะครับสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจด้วยครับนี่คือปีแรกที่ใช้เลยผลผลิตออกมามากมากกว่าเท่าตัวนะครับนี่คือเสียงจริงตัวจริงของเกษตรกรที่ได้ใช้นะครับตอนแรกที่ก่อนจะซื้อเราคิดว่ามันแพงไหม
ทีแรกเนี่ยในความคิดหนึ่งคือแพงอยู่ครับแต่ว่า ยังไม่เห็นผลผลิตของการใช้แต่พอเราใช้แล้ว
ยังไม่เห็นผล
มันคุ้มค่าจริงๆครับผม
ใช่ไหม
ลงทุนไปเราคุ้มค่ามากเลยครับ
นะนี่ครับเพราะหลายคนกลัวว่าจะต้องซื้อเพิ่มก็จะต้องจ่ายเพิ่มแพงขึ้นอะไรเงี้ยแล้วยังไม่รู้แต่พอรู้ว่าเราใช้แล้วต้นไม้มันบอกว่าผลผลิตมันดีจริง
ครับ
ได้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นไม่แพงใช่ไหม
ครับ
โอเคท้ายนี้ครับผมอยากให้คุณแป๊ะได้ ฝากอะไรสักนิดหน่อยครับสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรที่ได้เห็นคลิปนี้ว่าให้มั่นใจกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์อย่างไรครับฝากเลยครับ
ครับผมลองเปิดใจดูนะครับผมเพราะว่าเป็นของ ชีวภาพแท้จริงครับไม่มีสารเคมีผสมลองใช้ดูนะครับจะเห็นผลภายใน1 เดือนนี้ครับผม
โอ้โหชัดเจนนะครับภายใน1 เดือนด้วยครับสำหรับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับมีอะไรฝากเพิ่มเติมครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะอย่างเมื่อกี้เนาะปัญหาที่น้องแป๊ะเจอก็คือเรื่องของไฟทอปธอร่าต้นป่วยนะคะมีปัญหาเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราจะช่วยให้ชาวสวนนะคะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เรามีสารชีวพันธุ์น้องใหม่
ครับ
ใช่ไหมคะพี่อาจท่ี่มี
ถูกต้องใช
ตัวฆ่าเชื้อราทางดินแล้วก็ทางต้นทางใบ
ครับ
แล้วก็พ่นลูกได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีตัวฆ่าเพลี้ยหนอนแมลง
อ่า อ่า
กลุ่มชีวภาพทั้งหมดค่ะปลอดภัยต่อสุขภาพและยังรักษาต้นให้หายแบบยั่งยืน
อ่า อ่า ถูกต้องใช่
อย่างนี้ก็ต้องฝากรายละเอียดกับพี่อาจ
ได้ครับนะครับก็อย่างที่คุณหัวบอกนะครับนั่นก็คือตอนนี้บริษัท
ค่ะ
World Class Innovation ของเราหรือ WCI นะครับ ได้มีผลิตภัณฑ์นะกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าสารชีวพันธุ์นะครับเพื่อที่จะปราบศัตรูพืชและก็รักษาโรคของพืชเป็น2กลุ่มเลยนะครับตอนนี้กลุ่มที่รักษาโรคกลุ่มหนึ่งและกลุ่มที่กำจัดแมลงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมี2กลุ่มโดยที่สำคัญอย่างยิ่งทั้ง2กลุ่มเป็นชีวภาพนะฮะเป็นชีวภาพนะเขาเรียกว่าสารชีวพันธุ์นะครับตอนนี้ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถนี่ครับดูได้ติดต่อได้ทั้งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะครับหรือติดตามทางโซเชียลอื่นๆได้เลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งพิมพ์หาเลยครับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ แล้วดูนะครับ ที่ปรึกษาต้อง WCI เท่านั้นนะครับ World Class Innovation เท่านั้นครับที่ทำให้คุณได้มั่นใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับความตั้งใจของบริษัทเรานั่นคือการให้เกษตรกรไทยนะครับได้มีแผ่นดินทองจริงๆนะครับปราศจากเคมี ใช้อินทรีย์ก็ได้ผลแล้วชั่วโมงนี้นะครับความเป็นอินทรีย์ก็สามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรได้แล้วช่วยให้ท่านได้ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนี่ครับคุณแปะชัดเจนครับยืนยันชัดเจนว่าลดต้นทุนแน่แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับฝากไว้ครับสำหรับสามเกลอเวิลด์แพลนท์นั่นคือกรดอะมิโนเวิลด์แพลนท์และไคโตซานเวิลด์แพลนท์สูตรโอลิโกแซคคาไรด์และสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะครับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ชัดเจนแล้วยังพ่วงด้วยสารชีวพันธุ์นะครับนี่โอเคติดตามเราได้ใหม่จากคลิปต่อๆไปนะครับว่าเราจะไปติดตามการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ได้ที่สวนไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับแล้วเราจะนำมาฝากทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแป๊ะนะครับ
ค่ะ
และก็พี่อวบไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ